วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน เก้า ตัวเลขที่ถือเป็นเลขมงคล ที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้า ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในทุกๆด้าน ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับฟังเรื่องราวในวันนี้ จงพบเจอแต่ความโชคดีในชีวิต ไม่ว่าจะคิดสิ่งใด ทำสิ่งใด ก็ขอให้ราบรื่นดั่งใจปรารถนา ขอให้ความสุข ความสมหวัง ความมั่งมีสีสุข เข้ามาเติมเต็มชีวิตของทุกท่าน เงินทองไหลมาเทมา ทำมาค้าขึ้น สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น และมีมิตรแท้ที่ดีคอยรายล้อม ให้ทุกย่างก้าวต่อจากวันนี้ เต็มไปด้วยพลังบวก และโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป และท้ายนี้ อย่าลืมว่าศรัทธาและความเชื่อคือพลังแห่งจิตใจ ที่จะหนุนให้เรามีกำลังสู้ต่อไปในทุกวัน หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวเสริมกำลังใจ เสริมความศรัทธาแบบนี้ ขอเชิญชวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องศรัทธานำพาชีวิต เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะนำพาความโชคดี และความสุขมาสู่ชีวิตของทุกท่านค่ะ